อย่างที่ครูบอกอะค่ะว่าการทำน้อยได้มากทุกคนคะเหมือนที่ครูบอกคุณว่าทำไมครูอะค่ะสวดมนต์ทำไมครูถึงปฏิบัติทำไมครูถึงชอบทำบุญแม้เพียงเล็กน้อยหรืออะไรก็ตามทุกคนการทำบุญนะคะมันอยู่ที่จิตนะคะ เมื่อจิตเราทำอะค่ะไม่ว่ามากหรือน้อยไม่ว่า <coughs> อะไรก็ตามทุกคนบุญมันจะเกิดการสะสมพอวันหนึ่งที่บุญสะสมมากทุกคนเราอะค่ะจะเหมือนคนที่ทำอะไรเล็กน้อยก็เห็นผลลัพธ์เยอะเข้าใจนะคะ เหมือนคนที่ไม่เคยได้ทำบุญอะไรเลยสร้างบาปด้วยซ้ำนู่นนี่นั่นคือบุญไม่ทำแต่กรรมก็แต่งเหลือเกินแบบนี้ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะเราไม่สามารถที่จะ ไปเรียกทรัพย์แบบคนอื่นเขาได้อะทุกคนเราไม่สามารถที่จะเรียกทรัพย์เหมือนคนอื่นเขาได้เราไม่สามารถที่จะ ได้เหมือนที่คนอื่นเขาได้อะค่ะ บุญนะคะไม่ใช่แค่ทำด้วยด้วยเงินหรืออะไรนะแค่เราอะสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นแค่เราอะยินดีหรืออะไรกับคนเป็นแค่เราอะค่ะ อ่ารักพ่อรักแม่นะคะให้พ่อให้แม่รักพ่อรักแม่หรืออะไรก็ตามทุกคนใช่ไหมทุกอย่างเป็นบุญหมดเลยสะสมเราไม่รู้หรอกอันไหนมากกว่ากัน เออเขาบอกว่าทำบุญตักบาตรได้น้อยกว่าทำบุญกับพ่อแม่เขาบอกว่าทำบุญกับแม่ได้น้อยอะไรมัน มันเป็นแค่ การบอกต่อกันมาหรือเป็นแค่คำที่เขียนแล้วเราอ่านแล้วก็บอกต่อกันมาความเป็นจริงแล้วอะเราไม่รู้หรอกบางทีเราทำบุญกับพ่อกับแม่เราบอกว่าเขาบอกว่าทำบุญกับพ่อกับแม่ได้บุญเยอะสุดอะไรแบบนี้ค่ะแต่ เราอาจจะทำบุญกับพ่อแม่ไม่บริสุทธิ์ก็ได้อย่างเช่นเฮ้ย ทำไมจะต้องให้ทุกเดือนเลยวะให้อีกแล้ว ก็แค่นี้ก็จะไม่บีจะพอกินอยู่แล้วก็ต้องให้อีกแล้วเห็นนะ แล้วคุณยังจะคิดว่าทำบุญกับพ่อกับแม่ได้เยอะที่สุดเหรอคะไม่เพราะมันดูที่เจตนาสมมุติว่าเราทำบุญกับพ่อกับแม่เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะให้พ่อแม่ไว้ซื้อกับข้าวกับข้าวไว้ทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำ หนึ่งพัน บาทแต่จิตเราอ่ะโอ้ยถ้าหนูมีเยอะกว่านี้หนูจะให้แม่เยอะกว่านี้นะถ้าหนูมีมากกว่านี้นะแม่จะต้องสุขสบายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณดูนะเงิน หนึ่งพัน บาท แต่แรงแรงบุญได้เป็นพันล้านทุกคนแรงบุญได้เป็นพันล้านเพราะฉะนั้นครูถึงบอกคุณว่าไม่มีอะไรบอกคุณได้หรอกค่ะว่าทำอันนี้ได้น้อยกว่านี้ทำอันนี้ได้มากกว่านี้เพราะทุกอย่างอยู่ที่เจตนาเพราะฉะนั้นเจตนาทำน้อยแล้วได้มากจำไว้ค่ะ อย่างที่ครูบอกว่าทำไมครูค่ะได้ออเดอร์น้ำหอมเป็น ห้าหมื่น ขวด ภายในเวลาวันเดียว เพราะครูค่ะคิดแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยคิดแต่เรื่องดีๆให้คนได้สิ่งที่ดีให้คนได้ไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำให้คนได้แล้วมีผลลัพธ์ให้คนได้แล้วแบบใจฟูใจเบาใจสบายมีออเดอร์มีอะไรใจมันคิด พอใจมันคิดให้คนอื่นคุณเชื่อไหม นี่คือบุญที่สะสมไม่ได้เยอะเลย แต่ผลตอบแทนมันจะมามหาศาลที่ครูบอกคุณว่าทำน้อยได้มากเป็นแบบนี้แล้วทุกครั้งทุกการกระทำของครูหลายคนพอทำอะไรก็ขอพรให้ตัวเองทันทีถูกต้องไหมคะเป็นเรื่องที่ดีค่ะและเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นฟังนะคะทุกครั้งที่เราทำบุญ อธิษฐานจิตหรืออะไรก็ตามทุกคนเวลาเราไปทำบุญเราครูค่ะเมื่อก่อนครูก็ไม่ได้รู้ ไม่ว่าครูจะไปสถานที่ไหนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามทุกครั้งที่ครูทำบุญ ครูค่ะจะอธิษฐานส่งบุญให้กับดวงจิตดวงวิญญาณณสถานที่แห่งนั้นทั้งหมดเลยดวงจิตดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาประจำที่แห่งนี้เทพเทวดาทุกพระองค์หรือว่าอะไรที่เรามองไม่เห็นนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณผีหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะที่เรามองไม่เห็นทุกบุญครูส่งแบบนี้ตลอดเลยทุกคนเมื่อก่อนครูก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะว่าเราอะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆครูก็อธิษฐานหยอดเงินจะหยอดเงินทำบุญชำระหนี้สงฆ์จะหยอดเงินค่าน้ำค่าไฟช่วยวัดอธิษฐานเลยค่ะบุญที่ลูกทำนี้ส่งถึงดวงจิตดวงวิญญาณณสถานที่แห่งนี้เจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขานะคะแล้วแต่ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็เทพเทวดาณสถานที่แห่งนี้เทพเทวดาแล้วก็ค่อยมาที่เทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าชื่อแล้วก็บอกชื่ออย่าลืมเอ่ยชื่อตัวเองเดี๋ยวเขาส่งบุญผิดนะคะทุกคนอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อ บอกชื่อนามสกุลตัวเองวันเดือนปีเกิดนะคะว่าอีฉันนี่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะบุญที่ส่งไปให้ก็ขออานิสงส์แห่งบุญที่ทุกท่านได้รับแล้วก็ส่งบุญถึงข้าพเจ้านางชนิตาแดงวิชัยตึ๊ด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 ก็บอกไปนะคะว่าส่งถึงข้าพเจ้าด้วยเทอญอะไรแบบนี้ค่ะนะอันนี้เป็นวิธีที่ครูกำลังจะมาบอกคุณว่าทำน้อยได้มากค่ะทุกคน ไม่ต้องไปหวังเลยค่ะไม่ต้องแบบว่าเออดูนี่ไม่ต้องคิดเยอะอะค่ะนะคะได้ความสุขมหาศาลเลยสิ่งแรกนะคะบางทีมันไม่ได้มาเป็นตัวเงินหรอกทุกคนแต่พอเรามีความสุขมากๆความโชคดีข่าวดีมันหลั่งไหลมาเราจะได้มากกว่าเงินที่เราปรารถนา อันนี้คือครูบอกคุณได้แค่นี้นะคะ